สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง ในหัวข้อ แรงอธิษฐานจิตของคุณกำลังจะส่งผลอะไรกับคุณให้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ส่งผลอะไร ส่งผลสิ่งใดอะไรให้คุณนะคะ แรงอธิษฐานจิตของคุณ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ แรงอธิษฐานที่คุณอธิษฐานนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานจะส่งผลอะไรเกิดขึ้นกับคุณ แม่หมอจะเลือกมา9ใบค่ะ แรงอธิษฐานจิตของคุณจะส่งผลอะไร ส่งผลอะไรเกิดขึ้นกับคุณ 4 5 6 7 8 9แรงอธิษฐานจิต ที่คุณอธิษฐานจิต แรงอธิษฐานจิตของคุณกำลังจะส่งผลสิ่งใด ส่งผลอะไรสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณ ที่คุณอธิษฐานใบแรก ทำมาค้าขึ้น ความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรธุรกิจการงานอะไรนะคะ ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำมาค้าขึ้น ความสุข สิ่งบริสุทธิ์ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ สุขสบายใจ ความดีความบริสุทธิ์นำพาคุณให้ประสบผลสำเร็จนะคะ การเริ่มต้นชีวิตที่ดี มีความเจริญก้าวหน้าไปข้างหน้าสู่ความสำเร็จในชีวิตนะคะ อันนี้เดินทางปลอดภัย มีความสุขปลอดภัยนะคะ ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง เหมือนคุณจะ สิ่งที่จะก้าวไปข้างหน้าที่คุณจะทำงานธุรกิจการงาน การเดินทางความก้าวหน้านะคะ ปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไร ดูสวยงาม ไม่ว่าจะเดินทางทางรถยนต์เดินทางการก้าวหน้าของคุณด้วยนะคะ แผ่ขยายกิ่งก้านสาขาธุรกิจการงานชีวิตคุณความก้าวหน้าผู้ใหญ่ช่วยเหลือความสำเร็จ การติดต่อการเดินทางก็ดีนะคะ ความสำเร็จมีผู้ช่วยเหลือ ความสุข เดินทาง ปลอดภัย ไม่มีสติ ใบนี้ ตัวคุณเองนะคะ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดตัวคุณเองต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา เพราะในหัวข้อแรงอธิษฐานจิตของคุณกำลังส่งผลอะไรสิ่งใดให้คุณเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ความก้าวหน้าที่คุณอธิษฐาน ความสำเร็จ การเดินทางปลอดภัย ความ ธุรกิจการงานค่ะ แต่ตัวคุณเอง คุณต้องมีสติ ความรู้สึก ปัญหาแอบซ่อนอยู่ได้ ถ้าไม่มีสมาธิมีสติคิดตัดสินใจทำอะไรนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่คุณยึดเหนี่ยวคุณ ตัวคุณเองนะคะ ฟื้นฟู ใบนี้ ยึดเหนี่ยว ฟื้นฟู ให้มีสมาธิ จิตใจคุณนะคะ ฟื้นฟูตัวคุณเอง เป็นความจำเป็นที่สุดในตัวคุณนะคะ ความรู้สึกลึกๆ ความคิดต้องมีสติ มีสมาธิ ฟื้นฟูความสำเร็จ ความพัฒนาตัวคุณเองนะคะ ด้วย แล้วคุณก็อธิษฐานจิต แล้วคุณก็จะได้ส่งผลมากขึ้น แต่สิ่งที่คุณอธิษฐานจะได้รับเนี่ยค่ะ ได้รับผลรับพรที่จะได้รับ แต่ด้วยจิตใจ ความรู้สึกนึกคิด เป็น คุณต้องฟื้นฟูเนี่ยค่ะ ความรู้สึกนึกคิดตัวคุณจิตใจคุณส่วนลึกของจิตใจความ ตั้งมั่น ในจิตใจคุณต้องมั่น ต้องมีสติสมาธิ แต่ตอนนี้คุณไม่มีสมาธิ ต้องมีสติสมาธิพลัง จิตพลังอำนาจในตัวคุณจะเยอะจะมากขึ้นนะคะ เจริญก้าวหน้า ความเจริญก้าวหน้าด้วยความบริสุทธิ์ สิ่งที่บริสุทธิ์ทำในสิ่งที่ดีที่นะคะด้วยจิตใจคุณด้วยต้องบริสุทธิ์ แล้วต้องมีสมาธิคุณต้องฟื้นฟูจิตใจความรู้สึกของคุณ สร้างโอกาส คุณก็จะมีโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณมากมายนะคะโครงการความคิดวางแผนความก้าวหน้านะคะ มีรายได้ มี ความสำเร็จ ตัดขาด ฉุด ใบสรุปฉุด การตัดขาดออกจากอุปสรรคปัญหาที่คุณเผชิญ เพราะมาคู่กันกับสมาธิคุณต้องมีสมาธิ มีสติพินิจพิจารณามั่นคงให้มากขึ้นกว่านี้ ต้องเด็ดขาดมั่นคงแน่วแน่ เพราะเนี่ยค่ะ ยังมีสิ่งที่แฝงเร้นฉุดลั้งคุณไปในทางที่ไม่ดีได้ ในแรงอธิษฐานสิ่งที่คุณอธิษฐานนะคะถ้าจิตใจของคุณไม่มั่นคงไม่แน่วแน่ เพราะไพ่นะคะบอกด้วยคุณต้องแน่วแน่ให้มีสมาธิมากๆชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ความก้าวหน้าต่อสู้ขยับขยายชีวิตไปข้างหน้านะคะคุณจะมีพลังชีวิต ชีวิตคุณจะก้าวหน้า เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตติดต่อประสานงานทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จนะคะแผ่กิ่งก้านสาขาชีวิตก้าวไปข้างหน้าเดินทางความสำเร็จ ชีวิตไปสู่ที่ที่ดีที่งามไปข้างหน้านะคะไม่หยุด แรงอธิษฐานจิตของคุณนะคะจะส่งผลให้คุณประสบผลสำเร็จ ใบแรกมาตัวคุณก็ทำมาค้าขึ้น แล้วก็เดินทางก็ปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านี่ก็ค่าสร้างโอกาสที่ดีๆ เหมือนในสติปัญญาความสามารถของคุณนะคะ สามารถสร้างสรรค์โอกาส คิด ก้าวไปข้างหน้าอีกมากมายเพียงแต่ไพ่ย้ำซ้ำบอกนี่ค่ะ เพราะการอธิษฐานจิต ต้องมีสมาธิคุณไม่มีสมาธิหรือมีสมาธิน้อยต้องสมาธิมาก ตั้งมั่นให้มากๆนะคะฟื้นฟู คุณก็มีพลังอยู่ในตัวคุณมากมายเพียงแต่คุณฟื้นฟูนำมาใช้นะคะ โดยส่วนลึกของจิตใจชีวิตคุณตัวคุณเอง การหมุนเวียนบุญกรรมที่คุณมีอยู่ในตัวคุณนะคะ แรงบุญ ของคุณ อยู่ในส่วนลึกของชีวิตจิตใจคุณ ขออภัยค่ะ ลดเสียงดัง ฟื้นฟูนะทำสมาธิตั้งมั่น คุณจะได้สำเร็จ เพราะยังมี จะฉุดลั้งคุณไปในทางที่ไม่ดีได้ อยู่ในก้ำกึ่งดีและไม่ดีได้นะคะ ถ้าคุณตั้งมั่นนะก้าวหน้าสำเร็จ ไปในทางที่ดีเจริญก้าวหน้าทุกๆด้านนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณ ความก้าวหน้าแรงอธิษฐานจิตจะส่งผล เพราะในหัวข้อแม่หมอตั้งหัวข้อแรงอธิษฐานจิตของคุณกำลังส่งผลอะไรกับคุณ ส่งผลสิ่งใดอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยค่ะ ทั้งดีและอย่าประมาทเนี่ยค่ะ ต้องตั้งมั่น ต้องมีสมาธิให้มากๆ ด้วยจิตใจ เพราะเนี่ยค่ะ ซ่อนเร้นสิ่งลึกของจิตใจคุณมีมากมายที่สมาธิมีพลังจิตที่เข้มแข็งที่จะส่งผลให้ก้าวหน้า ด้วยพลังการพลังจิตชีวิตที่คุณต่อสู้ก้าวไปข้างหน้านะคะ จะดีงามมากมาย แล้วก็จะมีนะคะใบสรุปการฉุดลั้งให้ลง อันนี้ก้าวขึ้น อันนี้ฉุดลง ต้องระวังนะคะ ในการอธิษฐานต้องมีพลังจิตให้ตั้งมั่นมากๆ เพราะตัวคุณเองก็มีมากมาย เพราะใบนี้การฟื้นฟูความรู้สึกจิตใจบุญกรรมที่คุณมีอยู่นะคะ ความชีวิตหมุนเวียนบุญกรรมที่คุณมีมากมายนะคะ ถ้าฟื้นฟูส่งผลมีพลังมากมายให้คุณทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองด้วยความบริสุทธิ์ก้าวหน้านะคะ ดูแลแต่เนี่ยค่ะ ต้องตัดอุปสรรคปัญหา ตัดสิ่งที่ไม่ดี ตัดให้ขาด ต้องมีสมาธิตั้งมั่น สิ่งที่ไม่ดีที่มาขัดขวางฉุดลั้ง คุณต้องตัดออกให้ได้นะคะ ส่งผลให้คุณก้าวหน้า การปลอดภัย เดินทางปลอดภัย ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจการงานเดินทาง ชื่อเสียง ด้วยปลอดภัยจากอุปสรรคปัญหาที่มาขัดขวาง ด้วยพลังจิตของคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ